เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมนายนิคมบุญวิเศษ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทย กระผมขออภิปรายร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติ ฉบับพศ ที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ รองศาสตราจารย์ชูศักดิ์ ศิรินิลกับคณะสสพรรคเพื่อไทยเป็นผู้เสนอ และเพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลและพรรคภูมิใจไทย ทั้งสี่ร่างกระผมขอสนับสนุนครับ เพราะเห็นพบกระผมเห็นว่าการออกเสียงประชามติเป็นการคืนอำนาจอธิปไตยให้กับพี่น้องประชาชน ให้ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ในการกำหนดทิศทางประเทศ ในการที่เราจะร่าง ทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งเราไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองอันนี้คือชัดเจนท่านประธานครับ รัฐธรรมนูญจะต้องเป็นของประชาชนประชาชนเป็นผู้มีอำนาจประชาชนย่อมเป็นผู้มีสิทธิ์ ออกเสียงประชามติ ว่าเราสมควรจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ การออกเสียงประชามติควรจะทำง่ายๆท่านประธานครับ การใช้อำนาจอธิปไตยควรง่ายๆครับ ไม่ควรมีอุปสรรคไม่ควรมีอุปสรรคเรื่องเวลาอุปสรรคเรื่องค่าใช้จ่าย การกำหนดทิศทางการประชามตินะครับในรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้เนี่ย ค่อนข้างจะยุ่งยากซับซ้อน อาจทำให้การประชามติไม่ประสบความสำเร็จ เสียเวลาเปลืองงบประมาณเปล่าๆเราจึงเห็นควรว่าจะมีการแก้ไขในมาตราสิบมาตราสิบเอ็ดมาตราสิบสองและมาตราสิบสาม เพื่ออะไรครับ เพื่อให้การออกเสียงประชามติผ่าน และเราทุกคนจะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งเป็นฉบับของประชาชน การออกเสียงประชามตินั้น ควรกำหนดให้สามารถกำหนดวันออกเสียงประชามติได้ ร่วมกับวันเลือกตั้ง ท้องถิ่นเลือกตั้งซ่อมหรือเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดเวลา และที่สำคัญการออกเสียงประชามติ ควรออกเสียงได้หลากหลายวิธี ทางไปรษณีย์ทางออนไลน์ทางโซเชียลหรือทางอื่นๆท่านประธาน เพื่อให้ความสะดวกกับพี่น้องประชาชน เป็นการจูงใจให้ประชาชนที่เขาไม่สามารถมาออกเสียงประชามติไม่สามารถเดินมาคูหาได้ เพราะหลายคนเขาอยากจะออกเสียงครับแต่มีความจำเป็นทางร่างกายสุขภาพ ผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยหนักหรือคนที่มีธุระจำเป็นจริงๆ ไม่สามารถมาได้แต่ตัวเขาเองก็อาจจะอยากจะออกเสียงประชามติเห็นชอบ แต่ถ้าเราบอกว่าคนที่ไม่มานะครับ ไปรวมกับคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เป็นธรรม จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมอยากจะแก้ไขกฎหมายด้วยซ้ำว่าการออกเสียงประชามติหรือการเลือกตั้งเนี่ยควรจะมีแค่สองช่อง ช่องเห็นด้วยกับช่องไม่เห็นด้วย แต่ในเมื่อกฎหมายกำหนดเป็นสามช่องท่านประธานครับ ช่องหนึ่งเห็นด้วย อีกช่องหนึ่งไม่เห็นด้วย และมีช่องหนึ่งคือช่องช่องงดออกเสียง เราเอาช่องงดออกเสียงไปรวมกับช่องไม่เห็นด้วยเนี่ย กลายเป็นว่าคนที่งดออกเสียง ซึ่งเขาอาจจะมีความเป็นกลาง ไม่สามารถตัดสินใจทางใดทางหนึ่งได้ กลับกลายเป็นว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่ไม่เห็นด้วย ผมคิดว่าลักษณะนี้เนี่ยนะครับเป็นการไม่ชอบธรรม กับคนที่เห็นด้วย ฉะนั้นผมคิดว่า เราควรจะมีวิธีการ โดยผมเห็นชอบที่สุดก็คือร่างของ รองศาสตราจารย์ชูศักดิ์ ศิรินิล คือเราเอาคะแนนนะครับที่เป็นคะแนนสูงสุดในสามช่องเป็นหลัก ยกตัวอย่างท่านประธานครับ ถ้ามีคนมาลงคะแนนเสียงนะครับหนึ่งร้อยคนเนี่ยนะครับท่านประธาน มีคนเห็นด้วย สี่สิบคน นะครับ คนที่ไม่เห็นด้วยยี่สิบคน และผู้ที่ ไม่ออกเสียงนะครับอีกสี่สิบคน เห็นไหมครับ ฉะนั้นช่องคนเห็นด้วยเนี่ยมันอาจจะมากกว่าตัวยกตัวอย่างใหม่นะครับถ้าคนเห็นด้วยสี่สิบห้าคน คนไม่เห็นด้วย ยี่สิบห้าคนเห็นไหมครับรวมแล้วเป็นเป็นเท่าไหร่เป็นเจ็ดสิบแล้ว คนงดออกเสียงสามสิบคนเนี่ย ฉะนั้นคนเห็นด้วยย่อมชนะ แต่ถ้าเราเอาสองอันไปรวมกันคือคนไม่เห็นด้วยกับคนงดออกเสียง ก็จะทำให้ ประชามติฉบับนี้มันตกไป และที่สำคัญนะครับในมาตราสิบสามเนี่ยผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งว่าการออกเสียงประชามตินะครับถ้าเราใช้วิธีการ double double majority เนี่ยนะครับมันจะทำให้การออกเสียงประชามติค่อนข้างจะ ยาก สมมุติว่ามีผู้ใช้สิทธิ์ออกเสียงนะครับ มีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงสี่สิบล้านคนเนี่ยนะครับ แต่มาออกเสียงจริงๆไม่ถึงกึ่งหนึ่ง ไม่เกินยี่สิบล้านคน ก็ทำให้ประชามตินั้นตกไป ทำให้เราเสียเวลาเสียงบประมาณ ยังไม่พอครับ คนที่มาออกเสียงประชามติ ต้องได้คะแนนเกินกึ่งหนึ่งอีก อันนี้ยิ่งยากไปใหญ่ครับที่ผมอธิบายไปแล้ว เพราะช่องที่หนึ่งก็คือช่องเห็นด้วย แต่ช่องที่สองกับช่องที่สามเนี่ยไปรวมกันเนี่ย ตรงนี้ผมไม่เห็นด้วยตรงนี้นะครับจึงมีการแก้ไขมาตราสิบสามนะครับอยากให้พี่น้องประชาชน ช่วยกันตื่นตัวครับ เพราะเป็นโอกาสที่เราจะได้มีการ ช่วยกันทำประชามติเพื่อเห็นชอบให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพื่อกำหนดทิศทางของประเทศ เราจะได้รัฐธรรมนูญฉบับของประชาชนที่แท้จริง เพื่อประเทศเดินหน้า กฎหมายใดที่เป็นกฎหมายที่ทำให้ เป็นกฎหมายที่ยุ่งยากซับซ้อน เป็นกฎหมายที่กีดกันการพัฒนาประเทศเราก็จะได้มีการ ทำในรัฐธรรมนูญฉบับฉบับใหม่นี้ และก็ขอฝากนะครับคณะกรรมาธิการที่จะตั้งขึ้นนี้ ช่วยกันครับ ผมจึงเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญฉบับ ประชาชนนะครับที่ สามที่สี่ ฉบับที่ยื่นเข้ามานะครับโดยฉบับของคณะรัฐมนตรีฉบับของท่านชูศักดิ์ ศิรินิลและก็เพื่อนสมาชิกทั้งสองพรรคผมขอสนับสนุนครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ อีกสองท่านนะครับท่านแรกท่านสหัสวัตรคุ้มคงนะครับท่านที่สองท่านศศินันท์ธรรมนิธินันท์นะครับเชิญท่านสหัสวัตรคุ้มคงครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมศาสวัสดิ์คุ้มคงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีเขตเจ็ดพรรคก้าวไกลครับขอมีส่วนร่วมอภิปรายร่างแก้ไขพรบประชามติโดยเฉพาะฉบับของพรรคก้าวไกลที่เสนอโดยคุณผลิตวัชรศิลป์นะครับเพื่อให้เป็นแนวทางในการลง มติของสภาในวันนี้นะครับสำหรับประชามตินะครับเป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งของระบอบประชาธิปไตยครับและแทบจะเรียกว่าเป็นประชาธิปไตยทางตรงที่สุดรูปแบบหนึ่งที่เรายังสามารถเห็นได้ในปัจจุบันนะครับประชามติคืออะไรครับตามชื่อเลยครับก็คือมติของประชาชนครับคือความคิดเห็นของประชาชนต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งคำถามใดคำถามหนึ่งหรือหลายหัวข้อครับหลายคำถามก็ได้เช่นกันนะครับประชามติในภาษาอังกฤษเราคุ้นเคยกับคำว่า referendum นะครับคำนี้มีรากศัพท์จากภาษาละติน ชื่อว่า refere นะครับแปลตรงตัวว่านำกลับครับโดยปกติคำนี้ก็จะใส่บริบทเข้าไปนะครับและโดยบริบทแบบนี้แล้วก็คือการนำข้อเสนอ กลับไปถามประชาชนครับให้ประชาชนเป็นผู้ให้ความเห็นหรือเป็นผู้ตัดสินก็ได้ครับและนี่คือหัวใจของประชามติครับคือการนำคำถามหรือเรื่องที่ต้องตัดสินใจกลับไปถามประชาชนนะครับสิ่งที่ผมอยากจะกล่าวในวันนี้คือเรื่องนี้ครับเรื่องการนำกลับไปถามประชาชนครับว่าจริงๆแล้วพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติฉบับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่หรือฉบับปัจจุบันเนี่ยครับสามารถนำเรื่องสำคัญสำคัญกลับไปถามประชาชนได้จริงหรือไม่แล้วเราจะแก้ไขเรื่องนี้อย่างไรครับเพื่อไม่ให้การทำประชามติแต่ละครั้งเกิดความยากลำบาก ลำบากทั้งประชาชนลำบากทั้งงบประมาณนะครับแล้วถ้าวันนี้เราแก้ไขพรบประชามติแล้วประชาชนจะได้อะไรนะครับเรื่องแรกเลยครับการมีประชามติแต่ละครั้งนั้นสิ่งแรกที่ต้องมีคือคำถามประชามติครับและกว่าจะได้มาซึ่งคำถามประชามติแต่ละครั้งนั้นหากมาจากคณะรัฐมนตรีหรือสภาเองก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากนักหรอกครับแต่หากคำถามนี้มาจากประชาชนนั้นกลับเป็นเรื่องที่ยากแสนยากครับ ยากอย่างไรบ้างครับคือทุกวันนี้หากภาคประชาชนจะเข้าชื่อเพื่อเสนอคำถามประชามตินั้น ก็ยังเป็นระบบอนาล็อกครับหรือใช้กระดาษอยู่ครับ ซึ่งฟังดูแล้วก็อาจจะไม่ได้แปลกพิสดารอะไรครับก็ไปรวบรวมรายชื่อและเอกสารต่างๆมาเป็นกระดาษเป็นสำเนาแล้วเวลาส่งให้เอานั้นก็ดันเอาสำเนานั้นมาทำเป็นไฟล์ดิจิตอลอีกครับแล้วจึงนำมาส่งอีกทีครับยกตัวอย่างง่ายๆครับสมมุติว่าวันนี้ภาคประชาชนองค์กร เอ ครับต้องการจะเสนอคำถามประชามติโดยการเข้าชื่อองค์กร เอ ต้องล่ารายชื่อโดยให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งส่งเอกสารเป็นกระดาษมาให้แล้วหลังจากนั้นองค์กร เอ ต้องนำเอกสารที่รวบรวมทั้งหมดนี้ไปสแกนครับแล้วจึงนำส่งคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง ทุกท่านงงไหมครับ ถ้าหากเอากระดาษทั้งหมดไปส่งเป็นกระดาษไปทั้งหมดเนี่ยผมก็พอเข้าใจครับแต่ให้เอากระดาษไปสแกนแล้วส่งเป็นไฟล์คำถามของผมคือทำไมเราไม่ออกแบบให้เข้าชื่อผ่านระบบคอมพิวเตอร์ที่ตรวจสอบได้แทนครับ ตอนเข้าชื่อเสนอกฎหมายต่างๆครับเราก็เคยทำมาแล้วครับและทำได้ครับผมเห็นว่าเรื่องนี้ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเพื่อจะนำเรื่องสำคัญเหล่านี้กลับไปสู่ประชาชนให้ง่ายขึ้นครับนี่คือเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่ร่างของพรรคก้าวไกลเราได้นำเสนอเข้าไปครับ ประเด็นต่อมาครับเมื่อมีการเสนอชื่อคำถามแล้วก็คือประเด็นของคำถามประชามติครับพรบปัจจุบันฉบับนี้มีการเขียนไว้อย่างกำกวมในมาตรา สิบสี่ ให้ตีความได้ว่า คำถามเปิด อาจเปิดให้มีคำตอบได้แค่เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบซึ่งเป็นปัญหามากในปัจจุบันนะครับขอสไลด์นะครับ ยกตัวอย่างคำถามประชามติ ที่เรากำลังจะต้องไปลงนะครับคำถามนี้ออกมาโดยรัฐบาลถามว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่แก้ไขหมวดหนึ่งบททั่วไปและหมวดสองหมวดพระมหากษัตริย์ลองคิดดูดีๆนะครับว่าคำถามนี้มีกี่คำตอบครับ คำตอบแรกครับถ้าเราเห็นว่าเขียนว่าเห็นชอบนะครับแปลว่าเราเห็นชอบให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่โดยไม่แก้หมวดหนึ่งหมวดสองครับอันนี้ไม่เป็นปัญหาครับแต่ถ้าตอบไม่เห็นชอบล่ะครับจะแปลว่าอะไรได้บ้างครับหนึ่งครับอาจแปลว่าไม่เห็นชอบกับการแก้รัฐธรรมนูญสองอาจไม่เห็นชอบกับการแก้รัฐธรรมนูญโดยไม่แก้หมวดหนึ่งหมวดสองหรือสามครับอาจไม่เห็นชอบกับคำถามครับ พรรคก้าวไกลเราจึงเสนอว่าควรมีทางเลือกมากกว่าแค่ yes หรือ no ครับเพราะคำตอบอาจมีหลากหลายมากกว่านั้นหรือมีคำตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อครับ เช่นในคำถามเดียวกันครับเราอาจจะมีคำตอบที่สามว่าเห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับหรือจะแยกเป็นสองคำถามเช่นท่านเห็นด้วยหรือไม่กับการแก้ไขรัฐธรรมนูญและอีกคำถามหนึ่งคือท่านเห็นด้วยหรือไม่กับการแก้ทุกหมวดเว้นหมวดหนึ่งหมวดสองแบบนี้ก็ได้ครับ เราต้องนึกถึงความเป็นไปได้ที่มากขึ้นครับเพราะการตีกรอบให้แคบเกินไปแบบนี้จะเป็นการ ง่ายที่คนอยากจะแก้จะเป็นการจัดคนที่แก้อยากแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับกับคนที่ไม่อยากแก้รัฐธรรมนูญไปอยู่ในกล่องเดียวกัน ทั้งที่จริงๆจริงๆแล้วครับต่างกันคนละขั้วครับเราจึงจำเป็นต้องมีทางเลือกมากขึ้นเพื่อให้การถามประชาชนในแต่ละครั้งเป็นไปอย่างมีความหมายครับไม่ใช่แค่บีบให้ประชาชนเป็นตรายางสนองวาระของตัวเองนะครับ และเมื่อมีคำถามประชามติแล้วครับต่อมาก็คือเรื่องของวันลงประชามติครับ เรื่องของการกำหนดวันลงประชามตินะครับเป็นเรื่องใหญ่มากและเป็นเรื่องสำคัญที่เกี่ยวข้องกับประชาชนจำนวนมากครับที่จะออกไปลงประชามติครับ ทุกร่างที่ยื่นเข้ามาครับให้ความสำคัญกับเรื่องนี้โดยให้พยายามจัดวันลงประชามติให้เป็นวันเดียวกับ การที่เลือกตั้งในระดับต่างๆซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะแม้ว่ารัฐจะประกาศให้วันประชามติเป็นวันหยุดก็ตามแต่การออกไปประชามติแต่ละครั้งมีต้นทุนครับการเดินทางกลับต่างจังหวัดแต่ละครั้ง วันเดียวไม่พอนะครับ ไม่นับว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งอีกนะครับ ถ้าออกแบบให้เป็นวันเดียวกับการเลือกตั้งได้ก็จะเป็นผลดีกับประชาชนและเป็นการประหยัดงบประมาณแผ่นดินด้วยนะครับเป็นการลดต้นทุนในการออกเสียงแบบนี้ครับจึงจะเป็นการนำเรื่องสำคัญกลับไปถามประชาชนได้แบบจริงจังนะครับประเด็นต่อมาครับเมื่อมีวันลงประชามติแล้วสิ่งสำคัญต่อมาคือรูปแบบกติกาครับการแพ้ชนะของประชามติครับปัจจุบันในมาตรา สิบสาม ของพรบปัจจุบันนั้นใช้สิ่งที่เรียกว่า double majority ครับหรือเสียงเกินกึ่งกึ่งหนึ่งสองชั้นแปลเป็นไทยแล้วผมก็ยังงงอยู่ดีนะครับแต่ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้ครับเสียงเกินกึ่งหนึ่งสองชั้นก็คือถ้ามีการลงประชามติผลประชามติจะผ่านก็ต่อเมื่อหนึ่งมีคนมาใช้สิทธิ์เกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์สองคือเกินกึ่งหนึ่งของผู้ออกมาใช้สิทธิ์อีกทอดหนึ่งครับ สำคัญตรงนี้ครับระบบเสียงเกินกึ่งหนึ่งสองชั้นแบบนี้ทำให้เกิดปัญหาครับหากกลุ่มที่รู้ว่าตนจะแพ้ประชามติ สิ่งที่เกิดขึ้นคือกลุ่มเหล่านี้ก็ไม่ออกไปโหวตครับ และแถมรณรงค์ให้คนไม่ออกไปไปลงเสียงประชามติแทนครับเพื่อเป็นการล่มประชามติครับซึ่งข้อนี้ก็น่ากังวลมากนะครับหากมีการออกเสียงประชามติแก้รัฐธรรมนูญในเร็ววันนี้คนที่ไม่อยากแก้รัฐธรรมนูญวิธีการง่ายที่สุด ที่จะชนะก็คือรณรงค์ให้คนไม่ออกไปลงประชามติครับให้ประชามติล่ม ซึ่งก็ต้องเสียเงินเสียทองทำกันใหม่อีกครั้งครับและทำให้คนประชาชนต้องออกมาประชามติซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ ซึ่งทางร่างของพรรคก้าวไกลรวมถึงร่างของพรรคเพื่อไทยและคอรมอและพรรคภูมิใจไทยนะครับจึงเสนอให้ใช้เสียงข้างมากธรรมดานะครับออกมาโหวตเท่าไหร่ก็ใครเสียงมากกว่าคนนั้นก็ชนะครับง่ายๆแบบนี้ครับกลับไปถามประชาชน ง่ายๆครับเป็นสิ่งสำคัญและทำให้ประชาชนประชาธิปไตยทางตรงยังมีความสำคัญอยู่ให้พี่น้องประชาชนได้ใช้อำนาจของตนแสดงความเห็นและตัดสินชีวิตของเราเองครับการลงมติแก้ไขร่างพรบประชามติจึงไม่ใช่แค่สำคัญกับพี่น้องประชาชน เท่านั้นนะครับแต่สำคัญกับระบอบประชาธิปไตยด้วยนะครับผมขอสนับสนุนร่างแก้ไขพรบประชามติในวันนี้ทุกร่างครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับต่อไปท่านศศินันท์ธรรมนิธินันท์เชิญครับ
ค่ะท่านประธานคะดิฉันทนายแจมศศินันท์ธรรมนิธินันท์ค่ะผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตสิบเอ็ดพรรคก้าวไกลเขตสายไหมค่ะวันนี้ขอมีส่วนร่วมนะคะในการอภิปรายร่างพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติค่ะเพราะว่านี่เป็นโอกาสสำคัญนะคะที่พวกเราในฐานะสมาชิกสภาแห่งนี้จะร่วมกันหาทางออกที่ถูกต้องและเป็นประชาธิปไตยให้กับประเทศไทยของเราค่ะ ท่านประธานคะการจัดทำร่างพรบประชามติฉบับนี้ค่ะ หากต้องการจะใช้เป็นบันไดขั้นแรกในการร่างหรือแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยที่มีผลต่อการกำหนดทิศทางในอนาคตของประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าเป็นทิศทางใดก็ตามค่ะเพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับหนึ่งนะคะจะประกอบไปด้วยสิทธิต่างๆเสรีภาพของประชาชนความเป็นอยู่รวมถึงประชาธิปไตยในประเทศนั้นๆค่ะ ด้วยเหตุนี้เองค่ะท่านประธานดิฉันก็จึงนะคะอยากจะให้กติกาของการทำประชามติครั้งนี้ค่ะสะดวกง่ายแล้วก็เอื้ออำนวยต่อการเข้าถึงของประชาชนเพื่อสร้างสร้างการมีส่วนร่วมให้มากที่สุดค่ะท่านประธาน หลังจากที่ฉันได้อ่านทุกร่างที่ยื่นเสนอเข้ามาในสภาทั้งสี่ฉบับนี้นะคะก็ถ้าว่ากันให้ชัดเจนนะคะเรื่องของกติกาการจัดทำประชามติเพื่อให้มีความยึดโยงกับหลักการประชาธิปไตยนะคะที่มีศูนย์กลางคือประชาชนนะคะแต่ร่างของท่านพริษฐ์นะคะวัชรศิลป์เนี่ยจะมีประเด็นสำคัญอยู่ประมาณสองประเด็นด้วยกันค่ะท่านประธาน ประเด็นแรกคือคือประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนค่ะนั่นก็คือการเสนอให้มีการเข้าชื่อเสนอคำถามประชามติและพรรคก้าวไกลเป็นพรรคเดียวที่เสนอให้มีการแก้ไขมาตราสิบเอ็ดค่ะให้สามารถเข้าชื่อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำเดิมนะคะโดยการให้องค์กรอิสระเนี่ยมานั่งตีความนะคะมานั่งตีตกรายชื่อที่ประชาชนเข้าชื่อกว่า สองแสน รายชื่อแล้วก็เพื่อลดข้อครหาที่กีดกันทางการเมืองที่อาจจะเกิดขึ้น ในอนาคตก็ได้ นะคะ กระบวนการนะคะย่อมเป็นเรื่องที่ดีค่ะดิฉันเห็นว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำให้เกิดการเข้าถึงกระบวนการได้ง่ายและแสดงความคิดเห็นได้อย่างเท่าเทียมค่ะ ประการที่สองค่ะท่านประธานเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เพื่อนๆสมาชิกหลายคนได้พูดไปแล้วนะคะก็คือเรื่องเกี่ยวกับการกำหนดกติกาที่เปลี่ยนจาก Double Majority มาเป็น Single Majority ค่ะซึ่งกำหนดให้ผู้ลงประชามติเนี่ยจะถือว่าผ่านก็ต่อเมื่อมีผู้มาลงคะแนนให้ผ่านมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้สิทธิ์ หากเราใช้เกณฑ์นะคะจาก Double Majority เพื่อหาข้อยุติจากการทำประชามติครั้งนี้อาจจะทำให้การทำประชามติเนี่ยตกอยู่ในความเสี่ยงที่จะถูกคว่ำนะคะแล้วก็เป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณด้วยนะคะด้วยเหตุนี้เองค่ะเราควรจะต้องตัดความเสี่ยงออกไปตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะที่อาจจะเกิดปัญหาขึ้นในอนาคตด้วยการใช้เป็นระบบแบบ Single Majority อีกประการหนึ่งก็คือว่าผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในแต่ละครั้งค่ะมักจะสอดคล้องกับสถานการณ์บ้านเมืองอยู่แล้วนะคะอย่างเป็นมีนัยสำคัญค่ะการใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งสองชั้นหรือว่า Double Majority จะทำให้ทำประชามติเนี่ยไม่ได้สอดคล้องกับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งและทำให้การทำประชามติในครั้งนั้นเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาในอนาคตขึ้นได้ค่ะ ท่านประธานคะในฐานะของฝ่ายนิติบัญญัติและการเมืองค่ะการร่างรัฐธรรมนูญหนึ่งฉบับนะคะเป็นภาระหนักอึ้งที่เราจะต้องพิจารณากันหลายๆครั้งและในทุกคนในที่นี้ก็คาดหวังร่วมกันนะคะว่าการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะแต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้จะเป็นฉบับใหม่นะคะ เพราะว่าเราจะร่างขึ้นมาจากมือของประชาชนที่ได้อำนาจมาจากการเลือกตั้งค่ะการร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้นะคะย่อมจะแข็งแกร่งกว่าฉบับที่มาจากการทำรัฐประหารแน่นอนนะคะและต้องยึดโยงกับประชาชนเป็นหลักการพื้นฐานที่สำคัญค่ะกติกาครั้งนี้ต้องไม่ปิดกั้นไม่ล็อกสเปคค่ะแก้ไขได้และให้ประชาชนสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างเท่าเทียมกันทุกฝ่ายตั้งแต่ต้นกระบวนการตลอดไปจนถึงกระบวนการมีส่วนร่วมในการตั้งคำถามประชามติค่ะ ด้วยเหตุนี้เองท่านประธานที่ฉันจึงอยากฝากนะคะ พวกเราทุกคนเอาไว้ในที่นี้นะคะว่าการตั้งกติกาการออกเสียงประชามติเพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครั้งนี้อยากให้เล็งเห็นหลักการธรรมดาธรรมดาพื้นฐานสามข้อด้วยกัน ข้อหนึ่งคือการตั้งกติกาในบันไดขั้นแรกค่ะต้องไม่เพิ่มความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นโดยไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในหลักการพื้นฐานของความเท่าเทียมค่ะโดยมีองค์กรรัฐสภาและองค์กรอิสระค่ะที่มีส่วนเกี่ยวข้องเช่นกกตเป็นตัวกลางในการสงวนจุดต่างแสวงจุดร่วมให้ทุกฝ่ายได้แสดงความคิดเห็นโดยไม่มีเครื่องมือทางการเมือง มาเป็นส่วนสำคัญในการกีดกันฝ่ายตรงข้ามออกไปค่ะ ข้อสองคือหลักการในการร่างพรบประชามติครั้งนี้นะคะหากจะใช้วิธีการทำประชามติค่ะต้องทำให้ชัดเจนทั้งกติกาแล้วก็กรอบระยะเวลาการกำหนดวันออกเสียงประชามติด้วย ข้อสุดท้ายข้อสามค่ะ ฉบับใหม่ฉบับนี้นะคะจะเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญของทิศทางการเมืองไทยนะคะซึ่งควรยึดโยงกับประชาชนเป็นหลักนะคะทั้งในเรื่องของกติกาการลงรายละเอียดการลดอคติทางการเมืองไม่ใช่ช่องทางนิติบัญญัติในความใส่ความทะเยอทะยานต่างๆทางการเมืองเข้าไปเพื่อหวังประโยชน์ส่วนตัวอย่างที่เคยมีกันมาก่อนหน้านี้ค่ะ พรบฉบับนี้นะคะหากในอนาคตจะนำไปสู่จุดเริ่มต้นของความเป็นไปได้ที่ประเทศไทยเนี่ยจะกลับมามีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง ซึ่งคงจะต้องมีเส้นทางที่เราจะต้องเดินทางกันอีกยาวไกลกว่าจะมีรัฐธรรมนูญนะคะดิฉันและพรรคก้าวไกลก็เลยยินดีที่จะสนับสนุนและเปิดโอกาสให้ทั้งสี่ร่างนี้เข้าไปถกกันในชั้นกรรมาธิการค่ะพวกเราในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยยังคงต้องพูดคุยกันด้วยเหตุและผลนะคะแล้วก็ร่วมกันออกแบบกระบวนการเพื่อให้ประชามติเนี่ย เป็นคำตอบที่ยืนยันเจตจำนงของประชาชนค่ะแล้วก็ยืนยันเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าควรจะต้องแก้ทุกหมวดนะคะทุกมาตรา ดิฉันจึงขอสนับสนุนร่างประชามติทั้งสี่ร่างนี้ค่ะเพื่อเปลี่ยนเสมือนเป็นการเปิดประตูบานแรกนะคะในการร่วมพูดคุยกันในการหาทางออกการสร้างกติกาที่ดีที่สุดเป็นธรรมกับทุกฝ่ายผ่านรัฐสภาและให้ยึดโยงกับประชาชนเป็นหัวใจหลักค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ
ครับต่อไปนะครับท่าน ขัตติยาสวัสดิผลเชิญครับ